กูเชื่อตายหาแล้วไม่ทันกู
เอาเฮ้ยไอตอมทำไมมาช้าอย่างนี้ล่ะ โทรไปก็ไม่รับ
อืม
รอบกสรอบสุดท้ายแล้วรู้หรือเปล่า
อืม
จะเป็นแพทย์ไหมอะฮะ
เรียนนี่ใครอยู่เหมือนนายชิวแล้วนี่ทิ้งแต่ med เองแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ยยังไงก็ขอบคุณมากนะที่มาสัมภาษณ์เป็นเพื่อนวันเนี้ย
ไม่เป็นไรเว้ย
thank you หลายๆเด้อ
โชคดี
จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวนั่งรอนี่ก่อน เหนื่อย ไม่ไหว
ลำดับต่อไปขอเชิญนายโสพลวิทย์ศรีบุญเลิศค่ะ
ไปแล้วเพื่อนไปแล้วนะ
เออโชคดีเว้ย
อืมไปแล้วไปแล้ว เออไปแล้ว สวัสดีนะครับ น่ารักจัง อย่างกับนางฟ้า นั่งด้วยได้ไหมครับ
อ๋อค่ะ
ขอบคุณมากครับ อืคือ จำเราได้ไหมอะคือ เราเจอกันตอนวันสัมภาษณ์อ่ะ
อ๋อใช่จำได้ช่วยพรให้เราโชคดีหรือเปล่า
ก็ ไหนๆเราก็เป็นเพื่อนคณะกันเดียวกันแล้วอ่ะ เราขอแนะนำตัวกันนะเราอ่ะ ชื่ออะตอม มาจากสาธิตขอนแก่น แล้ว
เราแนนมาจากขอนแก่นวิทย์
แหมขอนแก่นเหมือนกันเลย น่ารักด้วย อุ้ยเดี๋ยวเราลืมตัวเดี๋ยวเราไปตักน้ำก่อน
อ้าวอะตอมมากินข้าวไม่ชวนกันเลยนะ
เอ้า ก็ ทำไมอ่ะ
ไปนั่งด้วยได้เปล่า อะตอมตอนอยู่โรงเรียนเดิมอ่ะเราไปกินข้าวด้วยกันไม่ใช่หรอทุกวันเลยนะ
ตอนไหนแล้วเนี่ย
อ้าวจะไม่ได้อยากให้แก้ตัว
ฉันน่ะเหนื่อยใจ
ที่จริงเขามาเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้รู้จักอะไรเลยอ่ะพาเขาไปกิน ไหนดีเนาะสักกลางบนกลางล่างโกลเด้นกิลยูเซ็นเตอร์นาจา อะไรประมาณเนี้ยไปด้วยกันดีไหม อ้าวตอมไปไหนอ่ะ
เฮ้ยอะตอมมองหาอะไรอยู่อ่ะ
ก็คนน่ารักของคณะเราไง นั่นไงดูสิ
ทำไมแอบชอบนานอยู่หรอ
แต่ก็ว่าแหละนะ คนเขาออกจะ perfect ขนาดนั้นน่ะ ก็คงมีคนมาจีบไปเยอะอะ ดูดิ เปิดเทอมไม่ทันไรก็มีผู้ชายมานั่งติวข้าง
เฮ้ยอย่าเพิ่งคิดมากไปเลย เขาจะนั่งข้างแนนอ่ะเขาชื่อเปรียวมาจากโรงเรียนเดียวกันเขาเป็นเพื่อนสนิทกันหรอกมั้ง
ๆจริงฮะ
จริง
จริงฮะ
อืม
จริงฮะ
อืม
เดี๋ยวเราขอไปดูใกล้ๆก่อนนะ
เออ
เฮ้ยอะตอมใจตรงกันเลยหาอะไรอยู่หรอ
อะไรเดี๋ยว ไม่ก็เราหาหนังสือที่เราต้องการอ่ะแต่ว่าคือเจอแล้วอันนั้นไม่ต้องช่วยเราหาหรอกแล้วแหละ
โหยตอมอะว่าเขาอีกแล้ว
อะไร
เฮ้ยอะไรอะล็อกอินพาโถเหรอ ได้หนังสือแล้วเหรอไปไปนั่งด้วยกัน
อืม
นี่แนน
อะไร
ฉันลืมเอาครีมกันแดดมานะสิ ต้องตายแล้ว แดดตอนบ่ายๆเนี่ยต้องผิวเผาผิวงามๆของฉันแน่
โหยนึกว่าอะไร แค่นี้เองแกเป็นผู้ชายนะยะโดนแดดนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอกเรียนรอดอยทนได้เลย
แหมก็ตอนเรียนรอดออะ มีแต่ผู้ชาย ตอนนี้สิ ไปไหนมาไหนอ่ะ ก็มีแต่แดด คอยเลียผิวฉันแล้วสิ่งเนี้ย ฉันจะขายออกไหมเนี่ยยะ
อุ้ยแกน่ะเรื่องแค่นี้เองปา เรียนกันเถอะเดี๋ยวไม่ทัน
ไปไหนจ้ะน้องสาว
อ้าวพวกมึง จ๊ะ พอเลยพอเลยกูเห็นก่อนกูจอง นี่ดูกูจะไปจีบให้ดู ไงน้องสาว ว่าไงจ๊ะจะไปไหนกันเนี่ย
เฮ้ย อย่ายุ่งกับเพื่อนกู
เฮ้ย กูไม่ได้กับเพื่อนมึงกูอยู่กับน้องคนนี้ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
ทำไมอ้วน
เก็บดิเด็กๆจัดการมันดิ เฮ้ยไม่ไหวเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยลูกพี่ไม่เอาพี่เสียฟอร์มอ่ะ
แม่ สวยใช้ได้ อย่างนี้ต้องตามไปสืบ สัน ตีครับเฮียตามเฮียมา
อ้าวนักศึกษาชื่ออะไรครับ
ชื่อศศิวรรณภูละครค่ะ
สศิวรรณเหรอครับ เรียกง่ายๆครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
แนนค่ะ
อ๋อแนนนะครับ
เฮ้ย ชื่ออะไรวะ
สืบจะชื่อแนนสสิปี
เฮ้ยไม่ใช่แนนสสิเดือน
เอ้าไอสัตว์ไม่ใช่ละแนนสสิวรรณเว้ย
อ๋อ เฮ้ยมาเว้ย เฮ้ยเลิกแล้ว มาเหรอใครวะ
ไม่รู้อ่ะกูก็อยู่กับมึงนี่แหละ
เฮ้ยคนเดิมไหมอ่ะ นี่ต้องไปดูเลย
เดี๋ยวมาจ่ายนะลุง
ครับผม
เดี๋ยวจ่ายตังค์ลุงก่อน
ร้อนว่ะ ยิงบ๊ายบาย